สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่ละเมียดเอาวิธีการทำดอกกุหลาบจากน้ำตาลนะคะ แต่เป็นชนิดแบบว่าแบบไล่สีแบบนี้นะคะ วันก่อนที่ได้ไลฟ์ไปใช่ไหม แต่ว่าอันนั้นเป็นแบบธรรมดาเนาะ วันนี้มาดูเทคนิคการทำแบบไล่สีสวยๆแบบนี้นะคะ มีวิธีทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันดับแรกให้เราผสมสีน้ำตาลนะคะ ไล่จากเข้มไปอ่อนไว้ประมาณสามระดับค่ะ ใช้สีเข้มสุดมาทำเป็นด้านในของดอกกุหลาบนะคะ โดยปั้นเป็นรูปกรวยค่ะ เอาขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ดอกใหญ่เราก็ทำขนาดใหญ่หน่อย ถ้าอยากได้ดอกเล็กเราก็ทำกรวยขนาดเล็กค่ะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบกุหลาบกันแล้วนะคะ ให้เราเริ่มใช้สีเข้มสุดก่อนนะคะ เอามาปั้นเป็นรูปหยดน้ำเล็กๆค่ะ จากนั้นก็ใช้กระดาษรองอบนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วพับครึ่งนะคะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าลูกกลมๆที่เราได้ปั้นไว้เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดค่ะ กดเขานะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนกินข้าวนะคะ รีดน้ำตาลนะคะ ให้บานออกนะคะ ให้ส่วนปลายเนี่ยเขาบางๆ เหมือนกลีบกุหลาบของจริงนะคะ แล้วเราก็เอากลีบกุหลาบที่เราทำออกมาได้นะคะ ไปวางบนช้อนพลาสติกนะคะ แล้วก็พับให้เป็นแบบในคลิปอะค่ะ ตอนนี้เราทำกลีบด้านในชั้นอันแรกก่อนนะคะ โดยเราก็ไม่ต้องพับกับช้อนนะคะ เราก็เอามาพันไว้กับตัวกรวยที่เราทำไว้ตอนแรกก่อนค่ะ พันกลีบชั้นที่สองนะคะ จากนั้นนะคะเราเอาน้ำตาลโทนสีที่อ่อนกว่าค่ะ มาทำเป็นรูปหยดน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยรีดเป็นแผ่นบางๆ เป็นกลีบนะคะ แล้วก็เอามาวางบนช้อนพลาสติก แล้วก็พับตามในคลิปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอให้เขานะคะ ทิ้งเอาไว้เขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวดีนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาเอากลีบที่เราทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ มาประกอบเป็นดอกกุหลาบกันแล้วค่ะ โดยด้านในนะคะ เราจะใช้สีเข้มสักประมาณ สองสาม กลีบค่ะ แล้วก็ไล่สีมาเรื่อยๆ ส่วนด้านนอกสุดเราก็จะใช้สีอ่อน เท่านี้เราก็จะได้ดอกกุหลาบที่ไล่สีสวยเหมือนกับของจริงแล้วล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะมีความแบบไล่สีเบาๆ จะแบบสวยกว่าดอกกุหลาบแบบสีโทนเดียวปกติขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ทำดอกกุหลาบกันดูนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ตั้งใจอยากเรียนรู้แบบจริงจังเกี่ยวกับงานทำน้ำตาลฟองดองทั้งหมดนะคะ ตอนนี้แม่ละเมียดก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์สสอนปั้นน้ำตาลฟองดองพื้นฐานเป็นแบบออนไลน์ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า ยูโรค่ะ หรือเป็นราคาไทยนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เนี่ย ก็จะปรับเป็นราคาเต็มแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมรีบมาสมัครกันนะคะ